สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี คุณครูแม่เหมียวนะคะมื้อนี้ก็แต่งตัวสวยออกอีกแล้วเนาะค่ะเป็นเสาร์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะคุณครูแม่เหมียวก็กำลังสิไปงานแต่งงาน <laughs> ของลูกคุณครูอยู่โรงเรียนเนาะค่ะเป็นช่วงกลางวันนี่แหละนะคะกำลังออกเดินทางไปนะคะก็ทักทายพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ในเสาร์วันหยุดเนาะค่ะพักผ่อนกับครอบครัวมีความสุขสุขสุขคนเด้อค่ะคิดฮอดได้ค่ะคิดฮอดได้หลายคนที่เพิ่นมา อ่าทักทายคุณครูนะคะอยากมีโอกาสได้เห็นได้ดูแลได้ take care กันแน่เนาะอย่างเมื่อวานนี่ก็แม่ทิพย์เพิ่นแวะมาหากับอ่าพ่อแม่ เอฟ ซี ของน้องมานะ เอฟ ซี วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกันนี่ล่ะค่ะมาหลิดมาหาคุยกันโอ้ยม่วนเนาะค่ะพูดจาภาษาเดียวกันเว้าอีหยังกะมีแต่แนวดีๆแนวม่วนๆสู่กันมาพ้อกันเพราะว่าเป็น เอฟ ซี หมอลำนำกัน <laughs> ฟังเพลงก็บ่เป็นแม่คุณยายเพิ่นก็ว่าซั่นเนาะฟังเพลงก็บ่เป็น นะคะก็ฟังแต่หมอลำเนาะก็ความชื่นชอบของเฮามันเป็นจังซั่นมันก็ออกมาแบบนั้นล่ะเนาะค่ะโดยเฉพาะเห็นน้องมานะนะคะเป็นผู้บ่าวน้อยผู้พานเมืองสกลนครนำกันก็แฮงฮักแฮงแพงเพิ่นมาหาคุณครูฮอดเฮือนฮอดซ่านก็โอ้นะกินอายความสุขมันก็ยังคงอยู่ในใจอยากให้กำลังใจเพิ่นเห็นเพิ่นเดินทางไปทำงานแล้วก็โอ้ยเป็นห่วงเนาะอดเป็นห่วงบ่ได้นะคะเด็กน้อยอายุเพียงสิบเจ็ดปีไปทำมาหากินเอาเงินหอบเงินมาเนาะค่ะหลายๆเทื่อเอามาไล่มาของข้อให้ปู่ให้ย่าให้คนในครอบครัวปลูกเฮือนปลูกซ่านสร้างฐานะครอบครัวความเป็นอยู่ให้คนที่ฮักที่แพงคนที่มีบุญมีคุณ ได้หยังก็ชื่นอกชื่นใจยิ้มแก้มปริน้ำตาปริมเป็นจังซั่นเนาะเบิ่งไปแล้วเฮาก็ยังภาคภูมิใจแทนพ่อแม่เพิ่นเนาะแทนปู่ย่าเพิ่นแทนคนในครอบครัวเพิ่นขนาดเฮาเป็นคนอื่นเฮาก็ยังรู้สึกดีใจรู้สึกภูมิใจในตัวของน้องเพิ่นเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นศิลปินคนใดก็แล้วแต่เนาะค่ะกำลังมาหาความฝันของเจ้าของ ให้ครอบครัวเจ้าของดีขึ้นพ่อแม่ก็บ่คาดหวังหยังดอกเนาะค่ะก็อยากให้ลูกมีอาชีพเป็นคนเด่นคนดังเลี้ยงเจ้าของไปในวันข้างหน้านะคะอยากให้มั่งให้มี บวกกับพรสวรรค์ที่ได้ติดตัวมาก็ถ้าเอามาเป็นอ่าอาชีพทำมาหากินเนาะอย่างของคุณครูนี่เอ้าบ่มีความสามารถในจุดนี้เฮาก็ต้องทำมาหากินในในส่วนอื่นไปนะคะก็ได้เบิ่งได้แยง เพิ่นเนาะด้วยความฮักความแพง <laughs> คุณครูก็ต้องเอ่ยกล่าวในความดีๆหลายๆสิ่งหลายอย่างมาทุกมื้อทุกมื้อเพื่ออยากให้กำลังใจทุกคนเนาะค่ะว่าคุมื้อนี้สังคมมันเปลี่ยนแปลงไปได้หลายอย่างนะคะก็ โอ้นะคะอยู่อยู่ลำบากเด้เห็นบอกวิดีโอคอลโทรศัพท์เบอร์แปลกเฮาก็บ่อยากรับล่ะทุกมื้อนี้นะคะการไฟฟ้าก็โทรมาหาเฮาดีดีบัดหาเฮาไฟดับเฮาโทรไปหาเพิ่นบางทีเพิ่นก็ยังอ่ารับเฮายากเลยแม่นบ่ก็มาในในรูปแบบของการอ่าต้มตุ๋นนะคะวิดีโอคอลขายของคุณเป็นผู้โชคดีนะคะโอ้จะเป็นโชคดีเนาะแต่ละมื้อ ก็ถือว่าซื้ออิหยังในในในก็ช็อปในในของที่เอาไปช็อป ช้อปปิ้งในออนไลน์นะคะ โอ้ยนะคะซื้อของมาแต่ละอย่างลางอันก็บ่แม่นเนาะค่ะครูก็ถือคือกันเด้ไปซื้อถ้วยซื้อจานมาก็ถือข้าวต้มข้าวตั๋วโอ้ยบ่กี่บาทก็หลายๆคนร่วมกันมันก็เป็นเงินเนาะค่ะเนาะ ออกมาแล้วก็อยากให้โลกสังคมปัจจุบันมื้อนี้ล่ะ ค่ะ เว้ามาก็อยากให้เนาะสังคมปัจจุบันคุมื้อนี้มันเปลี่ยนแปลงไปหลาย การดำรงชีวิตเราก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นศิลปินซุผู้ซุคนก็ต้องเข้าใจเด้อว่าพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ บางคนเพิ่นก็มีอ่าก็ความรู้สึกที่ อ่าเปลี่ยนแปลงไปง่ายๆอันใดที่เราจะเฮ็ดให้เพิ่นฮักเพิ่นแพงเราก็ต้อง อ่า เอาใจใส่ได้ค่ะจั่งใดต้องเอาใจใส่นะคะบ่ได้บอกว่าให้เฮ็ดแนวนั้นเฮ็ดแนวนี้ทั้งเบิดดอกอันใดที่มันดีก็ต้องเอาไปพิจารณานะคะอย่างน้องอุ๋งอิ๋งก็อันใดที่มันอ่ามีผลดีต่อเจ้าของเนาะค่ะก็เฮ็ดไปความฮักความแพงของศิลปินโอ้ยมีต่อน้องนี่ ล้นหลามจริงๆเนาะค่ะความน่ารักของเพิ่นก็บังเกิดขึ้นซุมื้อซุมื้อฮ้องเพลงก็ดีเสียงก็ดีความน่ารักความกตัญญูที่มีต่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ญาติพี่น้องก็ต้องสร้างเนาะค่ะบางคนเฮาก็มีเพิ่นมีบุญมีคุณต่อเฮาเฮาก็ต้องทดแทนเมื่อมีโอกาสเด้ค่ะบ่แม่นว่าโอ้ยให้ไปเฮ็ดเดี๋ยวนี้มื้อใดมีโอกาสเฮาก็ ทดแทนเพิ่นได้บ่ต้องไปหาก็บ่เป็นหยังคุมื้อเพราะว่ายุคโซเชียลเฮาก็สามารถวิดีโอคอลหรือโทรศัพท์ไปถามข่าวถามสารทุกข์สุขดิบได้แค่นี้ก็สบายใจก็แค่นี้ก็ดีใจน้องโซเฟียคุณครูแม่เหมียวยังฮักแพงคือเก่าเด้อยังคาดหวังว่าอีหล่าฝรั่งน้อยสิมาหาคุณครูอยู่เฮือนคือพี่มานะนะคะเพราะพี่มานะนี่มาหาแล้วนะคะมาทักทายมาขอบคุณมาสวัสดีปีใหม่นะคะก็ดีใจแค่เอ่ยกล่าวว่าจะมานะคะก็อันนี้คุณครูก็ดีใจแล้วนะคะโซเฟียนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่คุณครูติดต่อเพิ่นกับครอบครัวแต่มันอยู่ไกลเนาะน้องเนาะอ่าก็ได้แค่คาดหวังว่ามื้อใดมาอยู่ใกล้ๆเมืองสกลนครคุณครูแมวเหมียวก็สิได้ไปให้กำลังใจนะคะอยากเห็นอยากเห็นตัวจริงนะคะจะเป็นตาฮักเป็นตาแพงแบบใดได้เว้าได้คุยโอ้ยรู้รู้อยู่ดอกค่ะแต่ว่า อยากเห็นตัวจริงยังบ่ได้เห็นตัวจริงจักเทื่อนะคะเหมือนน้องมานะนี่ก็คุณครูก็บ่ได้เคยเห็นบนเวทีจักเทื่อได้มีแต่เห็นอยู่ข้างนอกเนาะค่ะแต่ว่าก็ความฮักความแพงก็ยังมีคือเก่านะคะให้กำลังใจเสมอๆนะคะบ่ว่าจะเป็นอ่าไปแสดงอยู่ไสนะคะเฮ็ดอีหยังแหน่อันใดมันบ่ดีบ่งามเฮาก็คอยสอนคอยเสนอแนะเอานะคะพ่อพ่อแม่ก็คือกันเด้ออันใดมันบ่ดีบ่งาม อ่าเฮาก็ให้กำลังใจน้องเนาะแล้วก็สอนน้องไปนะคะให้โอกาสกันและกันแต่คุณครูเชื่อว่าความน่ารักของน้องมานะน้องโซเฟียน้องอุ๋งอิ๋งหรือศิลปินทุกคนที่อยู่ในวงนะคะเขาเจ้าก็เฮ็ดให้เฮาฮักเฮาแพงเมื่อเฮ็ดให้เฮาฮักเฮาแพงแสดงว่าความน่ารักต่างๆมันก็ยังคงมีอยู่ อยู่ที่ว่าศิลปินคนนั้นจะคงความน่ารักตรงนี้ไว้ส่ำใดเนาะเอาคุณครูเดินทางมาถึงอ่าครึ่งทางละเดี๋ยวจะเข้าไปในตรงในตรงงานแล้วนะคะแต่มีโอกาสสักครั้งหนึ่งเนาะลูกสาวคุณครูก็สิได้แต่งงานก็ได้เอ่ยกล่าวเชิญพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ให้กำลังใจคุณครูนำได้ <laughs> ลูกสาวก็จะสามสิบแล้วเนาะยังไม่ได้แต่งงานอยู่โอ้ยรออยู่เลยค่ะข้าแต่เรียนหนังสือเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็จบด็อกเตอร์แล้วล่ะนะคะเดี๋ยวสักบ่โดนบ่นานเพิ่นก็สิให้เฮามีความสุขเพิ่นก็ค่าเรียนเนาะเป็นนักเรียนทุนต้องเรียนจบซะก่อนเพิ่นก็ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานของเพิ่นและล่ะในระดับหนึ่งนะคะการเรียนก็บ่ได้เฮ็ดให้คุณครูผิดหวังแม้แต่ครั้งเดียวเลยล่ะนะคะเป็นลูกที่น่ารักก็รอเบิ่งว่ามื้อใดเพิ่นจะมีครอบครัวก็ถึงมื้อนั้นนะคะรอลุ้นกับคุณครูในเด้อยังเป็น เอฟ ซี คุณครูมาเบิ่งการเติบโตในในชีวิตส่วนตัวของคุณครูนำเด้อค่ะเด้อขอบคุณพ่อแม่ทุกท่านให้สุขสันต์วันอาทิตย์มีความสุขทุกคนนะคะกับครอบครัวนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ